สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามากินหมูกระทะกันค่ะ โหร้านสไตล์มินิมอลน่ารักมากเลย ชื่อร้านว่าหมูกะเทอ น่ารักตั้งแต่ชื่อร้านเลยนะคะ บรรยากาศสบายๆ มีโซน outdoor แล้วก็ห้องแอร์ค่ะ น้ำจิ้มก็มีให้ทั้งน้ำจิ้มสุกี้และน้ำจิ้มซีฟู้ด ราคาก็ไม่แพงเลยนะคะ วันนี้เริ่มสั่งด้วยชุดหมูกับเรา กินได้ประมาณ สองถึงสาม คนค่ะชุดนี้ นอกจากผักแล้วในชุดก็จะมีเนื้อหมู สันคอ เบคอน เนื้อไก่ และเราอยากสั่งอะไรเพิ่มก็ได้นะคะ วันนี้สั่งกุ้งมาเพิ่มด้วย ข้าวเกรียบกุ้งของที่ร้านก็อร่อยมากเลยนะคะ กินแก้มกับหมูกระทะ โอ้โห เข้ากันเลย อันนี้ข้าวผัดเนย ปิ้งย่างกันสนุกมากๆเลย แล้วก็ไม่ร้อนด้วย เพราะวันนี้เราเข้ามากินในโซนห้องแอร์ เป็นการกินหมูกระทะที่ฟินมากๆ ร้านเขาเปิดตั้งแต่ สี่โมงเย็นนะคะ พิกัดร้านอยู่ที่ถนนนราธิวาสซอยสิบ เมนูเขาก็หลากหลายนะคะ ไม่ได้มีแต่หมูกระทะ วันนี้เราสั่งหมูมะนาวมาด้วย ชอบมากเลยค่ะ ร้านนี้แนะนำเลยนะคะ หมูกะเทอ กินหมูกระทะกันเสร็จแล้วตบท้ายด้วยของหวาน ไอศกรีมที่นี่นะคะ เขาจะใช้ไอศกรีมโฮมเมด ไอศกรีมอร่อยมากๆ และยังมีชาปังเย็นด้วย ฟินสุดๆไปเลยค่ะ สุขกับการกินมากๆเลยค่ะ หมูกะเทอ การเดินทางมาไม่ยากเลยนะคะ เลี้ยวเข้าซอยนราธิวาสสิบ เจอแยกสี่ ร้านอยู่หัวมุมเลยค่ะ มาสุขกับการกินกันที่หมูกะเทอ หมูกระทะ สวัสดีค่ะ